มาทางนี้ มาทางนี้ก่อน เอากลับทางนี้
กลับทางนี้
กลับทางนี้ก่อนดิ เอาไปสองหัว
โอ้ย โอ้ย จนโดนเห็ดเถื่อ สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆ นะครับ วันนี้เกษตรกล้วยอยู่แปลงมันดอฟ้าประทานของเกษตรกล้วยๆ อายุ 10 เดือนนะ 10 เดือนแล้วเนาะ ครบไว้พอดีนะครับ วันนี้ 10 เดือนเป๊ะนะครับ ก็เป็นแปลงมันที่พิกัดอยู่ที่บ้านโคกล่าม ตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็เขาขุดกันหมดแล้วนะครับหนีน้ำกันไปเดือนที่แล้วหมดแล้ว ก็เหลือแปลงมันเกษตรกล้วยตรงนี้นะครับ ก็มาขุดกันวันนี้ โอ้ เห็นแล้ว สบายใจเลยวันนี้ยิ้มแฉ่งเลยนะครับ แล้วเห็นหัวที่เกษตรกล้วยๆ ยกมานะครับ ตอนนี้ทีมงานเขากำลังขุดกันกำลังตัดต้นกันกำลังมันเลยนะครับ วันนี้เรามาพูดถึง โอ้ตั้งแต่ทำมันมานะครับ มันอลังการมันนี้ตอบโจทย์เกษตรกล้วยมากครับ มันอลังการมากๆนะครับมาดูหัวมันที่อยู่ข้างหน้าข้างหลังเกษตรกล้วยๆนี่งำหัวงำป๊าดครับ แต่เราจะมาดูว่านะครับ เราได้มันหัวใหญ่อย่างนี้ แล้วทำยังไงให้มันได้ อย่างที่เกษตรกล้วยตั้งใจไว้นะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าเคล็ดลับมันที่ทำให้หัวใหญ่ หัวยักษ์อันนี้ส่วนหนึ่งนะน้อยเดียวนะครับ มาจากอะไรนะเรามาเจอกันกับของแท้นะครับคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเกษตรกล้วยๆนั่นเอง เรามาเจอของจริงของแท้แล้วก็ทำยังไง เกษตรกล้วยอยู่ๆเกษตรกล้วยมาทำเองแล้วได้อย่างนี้เป็นไปไม่ได้ แต่วันนี้เบื้องหลังของเกษตรกล้วยนะครับเบื้องหลังทำยังไงถึงได้อย่างนี้นะครับ วันนี้ก็มาเผยเคล็ดลับกันก่อนอื่นมาเจอท่านผู้นี้เลยครับ อาจารย์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์มาเยี่ยมแปลงของเกษตรกล้วยๆด้วยนะครับมันดอฟ้าประทาน
เอาให้ เอาให้ดูก่อน
เอาอาจารย์ไปหยิบอะไรมาครับ
อันนี้มันใบด่าง
อาจารย์ผมเขินนะมันเป็นใบด่าง
อ๋อ
ครับ
ดูที่นี่ใบด่างไหม
ก็ด่าง
เออ
ครับ
มันแปลงนี้ใบด่างทั้งแปลงฮะไม่ต้องกลัว
ครับ
โดยเฉพาะแปลงของอาจารย์เองด่างคักกว่านี้อีก
อืม
ผมเคยถามพี่น้องเกษตรกร ถามหลาย ๆ ท่านที่เป็นผู้รู้เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ผมพยายามถาม
ครับ
เราปลูกมันเราอยากได้อะไร
หัวมันเนี่ยอาจารย์หัวอย่างนี้ยังได้นี่อย่างนี้เลย
มันแปลงนี้เป็นใบด่างนะครับ อาจารย์การันตี 100%
ครับ
เอาว่าแปลงนี้มันเป็นใบด่าง มันปฏิเสธไม่ได้ครับ ซูมไปดู
ครับ
อาจารย์ไม่โกหกใคร
ครับ
แต่ตอนนี้มาสองคนยกเง่านี้ดู
อาจารย์
เอาเดี๋ยว
พยายามนะ
เอา
อาจารย์
เอาพอ
พอเลยกว่า
เอา
ช่างก็ไม่มี
ยาหมดนะ
ช่างก็ไม่มีเอา
ยาหมดนะ
ครับ
คือก็อย่างที่บอกว่าหัวมันใหญ่ๆอย่างนี้
ครับ
ผมก็ให้ไปว่า10 กว่าโลไม่ต้องไปถามมันหรอก เราขายอะไรเมื่อกี้ผมพูด
หัวมันอาจารย์
เราไม่ได้ขายต้นขายใบ
ครับผม ใบเอาไปให้วัว
กันแล้วแต่จะเอาไปทำอะไรก็ไปไม่นั้นก็ปล่อยเป็นปุ๋ยไป
เอาให้ ครับ
ถ้าเรามันเป็นใบด่างแต่ถ้าเราแก้ปัญหาให้มันถูกจุด
ครับ
แก้ปัญหาถูกจุดอาจารย์เคยพูดเสมอว่าไม่มีอะไรเกินพอดอ
ครับ
ของกรมพัฒนาที่ดิน
ที่อาจารย์พูดบ่อยๆคือ 15 พดนี่ใช่ไหม
ครับ 15 พอดอมันไม่มีใครเกินกรมพัฒนาที่ดินครับเรื่องโลกในประเทศไทยโลกในโลกนี้ กรมพัฒนาที่ดินเขาสรรหาวิเคราะห์จัดแจงให้ทุกอย่างแล้ว เรื่องอะไรมั่ง
ครับ
เรื่องการควบคุมโรค
ครับ
เขาก็มีบาซิลัสทั้ง3ตัว
ครับ
ก็คือตัวหนึ่งดูแลเรื่องเชื้อราตัวหนึ่งดูแลเรื่องเชื้อไวรัสตัวหนึ่งเชื้อแลเรื่องแบคทีเรีย
ครับ แบคทีเรีย
อันนี้มันเป็นไวรัสใช่ไหม
ครับไวรัส
มึงอยากเป็นเป็นไปมึงอยากเป็นเป็นไปอันนี้ไม่ได้อาจารย์พูดหยาบเด้อ
ครับ ครับ
แต่เป็นแล้วมันได้หัวเงาละ10-20 โล
คักอยู่ครับคักถึกใจเกษตรกล้วยนักครับอันนี้
สิไปย่านมันหัวเห็นหยังมาจ้ะนี่
ครับ
บ่ได้ปลูกขายใบบ่ได้ปลูกขายต้นน่ะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
ข่อยปลูกขายหัวเงานี่สมมติว่าข่อยได้เงาละ30-40 บาทสมมติว่าโลละ3 บาทเนี่ยมันได้10 กว่าโล ปลูกมันอยู่ 1,400 ต้นได้เงาละ30 บาท พันต้นเขาก็ได้ 30,000
ครับ
4อีก400 3 42ได้ 42,000 นี่ไปสนใจมันยังไปสาโลกใบด่าง
40,000 40,000 กว่า
เขาบอกว่าเป็นใบด่างก็ให้ตัดทิ้งทำลายซะอะไร
เรื่องของเขา
ครับ
อยากทำอยากทำอะไรก็ตามแต่อาจารย์บอกว่า
ครับ
เราไม่ได้ขายใบขายต้นเราขายหัว
ครับ
ถ้ามันเป็นใบด่างแล้วมันทำให้มันหัวใหญ่ให้มันเป็นไปเถอะ
ครับ ครับ
มันสิ
ถ้าใบด่างแล้วมันอย่างเงี้ย ทุกต้นทุกต้นทุกต้น ยอมผมเลือกปลูกใบด่างที่หัวใหญ่
แล้วเดี๋ยววันนี้ไปเฉยๆเลยว่า
ไหน
20 ไร่ด่างทุกต้นแล้วจะพาไปขุดแปลงนั้นหัวต่อหัวเลย
เอาเดี๋ยวไปดูแปลง20 ไร่ทุกต้นใช่ไหมอาจารย์
ทุกต้นไม่มีต้นไหนไม่หยิกไม่หยิกกว่านี้อีก
ครับ
นี่อันนี้ยังถือว่าหยิกพอกระเทิน
อันปนปน พอกระเทิน <laughs> นี่พอปนปนกัน
<laughs>
นะอันนี้
แต่จริงๆแล้วมันด่างทุกต้น
ครับ
เพียงแต่ว่าช่วงไหนที่มันได้แดดมันก็จะเริ่มคลายตัวช่วงไหนที่มันได้ฝนมันก็จะเริ่มหยิกเริ่มงอ
อ๋ออย่างนี้อาจารย์
ครับนี่เห็นไหมต้นเดียวเนี่ยมันมีทั้งใบด่างไม่ด่างเอาดูสิ
ใช่
เอานี่อาจารย์หักมาให้ดูแล้วอันนี้ด่างทั้งชุด
อ๋อ อันนี้คืออยู่ที่ดินฟ้าอากาศไม่ได้อยู่ที่พันธุ์ใช่ไหมคะ
ก็ผมถามว่าเมื่อกี้ผมบอกว่ากรมพัฒนาที่ดินเขามีอะไรให้เรา
อืม
ตัวหนึ่ง
บาซีลัส
มันมีตัวหนึ่งดูแลเรื่องแบคทีเรียตัวหนึ่งมันดูแลเรื่องไวรัสตัวหนึ่งมันดูแลเรื่องเชื้อรา
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามันคลุมพวกนี้อยู่
ครับ
มึงเป็นด่างก็ด่างแต่มึงก็ต้องสังเคราะห์แสง
อืมใช่ครับ
มีปุ๋ยมีฮอร์โมนให้กินสังเคราะห์แสงได้
ครับ
ตัวที่ช่วยได้ดีที่สุดผมก็บอกว่าพอด1ถึง10พอด15ของกรมพัฒนาที่ดินนั่นแหละครับ
ต้องยกโป้ง
ยกโป้งให้เลยครับของกรมพัฒนาที่ดินนี่
มีแล้วเราต้องใช้
ใครจะเก่งขนาดไหน
อ่า
ก็สู้กรมไม่ได้ไม่งั้นเขาไม่ตั้งเป็นกระทรวงทบวงกรมหรอกครับ
ใช่ครับ
คือเป็นใบด่างเราก็ต้องให้เขากินอาหาร
มีอาหารให้เพียงพอมีจุลินทรีย์จุลินทรีย์ของอาจารย์ก็มีจุลินทรีย์พอด1ถึงพอด15อยู่ในดิน
ครับ ครับ
อยู่ในใบก็มีพอด1ถึงพอด15อยู่ในน้ำหมัก
อ่าฮะ
วิญญาณหัวมันหยัง
เออ
มึงยกมาทั้งประเทศกูก็พยานได้โลกใบด่าง
เออ
<laughs> กันมินมันมิ่งกว่า120-30 โล
อันนี้หักมาเบิ้งเลยอาจารย์
อันนี้ท่อนแรกด้วยนะคะ
อะไรนะ
โซนนี้ท่อนแรกด้วยนะท่อนที่หนึ่ง
ก็ยังไงถ้าผมว่าเนี่ยมันเป็นใบด่างเนี่ยมัน
อันนี้คือครึ่งหัว
อันนี้ ก็เนี่ยเฉพาะตัวนี้ก็เฉพาะหัวนี่ถ้าเอามารวมเนี่ยผมก็ว่าให้ได้5-6 โลแล้ว
อันนี้ครึ่งหัวเนี่ยมันหักไว้
ในนี่ครึ่งหัวผมถามว่าด่างแล้วได้หัวเดียวได้5-6
อ่า
โลอยากด่างมันแปลงกับยางไปเถอะอย่าไปซีเรียสกูหัวมันหลาย
แม่นโอ้ยมีหัวเดียวกับคุ้มเด้เออต้นนึงเนี่ยก็
ปัจจุบันนี้ผมบอกว่าทุกอย่างของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเนื่องจากหน่วยงานกรมพัฒนาที่ดินก็เป็นหน่วยงานวิชาการ
ครับ ครับ
เขาสิมาปลูกมันลุยคือจังเฮาบ่ได้
บ่ได้ครับ
เฮาก็ต้องไปเอาวิชาการทางกรมเขาให้
ครับ
ไปหารถครับเพิ่นบ่กล้าไล่ขาไล่แกงเฮาดอกเพิ่นเป็นหน่วยงานราชการ
ครับ
หัวหน้าอำเภอหัวหน้าจังหวัด
อืม ครับ
ไปขอความอนุเคราะห์ท่าน
ครับ
อยู่สารคามก็ไปที่สารคาม
อืม
ไปถึงเกษตรที่สารคามที่บรบือผมอยากได้พ่อดอตามที่อาจารย์พจน์เล่าแนะนำมา
ครับ
เฮ็ดจังสั่นจังซี่แต่ว่าเรื่องเรียนรู้กับเรียนกับอาจารย์ก็ได้
ครับ
อาจารย์จะเอามันหมักทำนู่นทำนี่ก็ถามอาจารย์ก็
โทรเบอร์ติดต่ออาจารย์
โทรติดต่ออาจารย์เลยก็ได้ 0839382074 ตอนนี้ถ้าในการปฏิบัติงานจริงๆก็คือทางเกษตรกล้วยๆนี่ก็โทรที่เบอร์
ครับ
ครับ
063-452-8941 หรือ add ไลน์มาก็ได้
คือโทรมาปรึกษาทางนี้รู้ไม่ถึง
ครับ
หาข้อสอบบ่พอ
ค่อย ก็จะโทรถาม
มาลอก
มาลอกอาจารย์
<laughs> ถ้าเป็นนักเรียนเฮ้ยลอกข้อสอบเนี่ยเห็นไหมลอกไปถ้ามันถูกต้องและถูกใจ
<laughs> เออ เออครับ
คู่สิตีก็สร้าง
อ่า พวกนี้กับย้อมมาลอก
คู่อยากตีก็ตีไป
เออครับ
ผู้ใดสีดาว่าพวกเฮาเปรียบปลูกมันใบด่าง
อืม
เป็นบ้าหยังคือบ่ไถถิง
แมน
เจ้าไปไถถิงเนี่ยแค่เขาสตาร์ทรถมาให้เฮาเนี่ยเขาบ่ไถเจ้าฟรีดอกเนี่ยพอ
ครับ แมน ก็300แล้ว
กว่าสิได้ไถได้พันได้ปวน
ไทย ครับ
ค่าอยู่ค่ากินคนงาน
ครับ
อย่างหน่อยๆไร่หนึ่งมันมี 6-7 พัน
อืมแมน
คัน 6-7 พันมันเป็นใบด่างแล้วได้เงาแล้วเป็น10-20 โล
ครับ
นั่นเจ้าจังสีได้เมื่อกี้ผมบอกว่าถ้ามันได้เงาละ10 โลเราก็มี 1,400 ต้นเราก็ได้เท่าไหร่ 40,000 กว่า
ครับ
อันนั้นนะเฮ็ดไปเถอะมันสีด่างจังไดก็สร้างหัวมันเถอะ
ครับ
อย่าไปซีเรียสก็หัวมันหลายบ่ได้ขายใบขายต้นดอก
ครับ
คือผมเข้าใจว่าบางทีมันเป็นโรคแล้วคนที่ทำงานเกษตรเนาะ
ครับ
คือใจมันฟอใจมันท้อ
ครับ
บางเทื่อจักสิปรึกษาแบบใดจักสิเข้าใจจังได
ครับ
อาจารย์ก็พาปลูกมันยิ่งปลูกปีนี้ยิ่งปลูกมันเป็นต้นบัดนี้ ฝากให้มันด่างรวดปะนี่เดี๋ยวมีช็อตเรื่อยๆมา
ครับ
เฮ็ดให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้หัวมันอยากด่างๆไป
มันต้นที่ปลูกไปแล้วลองมาติดตามนะครับ
ครับ ครับผมบอกว่าเนี่ยวันนี้ก็เดี๋ยวให้ส่งเข้าให้ท่านรองดูด้วยก็ได้
จะใหญ่อย่างนี้ ครับ
ท่านรองอนุวัฒน์โพธินามท่านเป็นรองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน
ในวัด ครับ
ซึ่งท่านเองท่านส่งเสริมในส่วนของพอดอให้ผมอาจารย์พจน์ในการปฏิบัติงานอยู่แล้ว
ครับ
เวลาโทรไปปรึกษาท่านไปขอความอนุเคราะห์ท่านท่านก็เมตตาพวกเรา
ครับ
เห็นไหมเราอยากว่าท่านรองผมอยากทำนู่นทำนี่ท่านก็อนุเคราะห์ความรู้
ครับ
คือท่านมีท่านก็ให้พอเราให้มาเนี่ยท่านปฏิบัติอย่างเราไม่ได้เพราะท่านอยู่ในหน่วยงานราชการผมถึงย้ำตลอดไงคือหน่วยงานราชการเขาไม่ได้มาปลูกมันลักษณะเหมือนเราเนื่องจากว่าคนละหน้าที่
ครับ อ่า คนหน้าที่ ครับ
คนเฮามันจะเก่งผู้เดียวบ่ได้แต่ในเมื่อเขาเก่งด้านวิชาการเฮาก็ต้องไปเอามาตัวเฮาบ่ฮู้
ครับผม ครับเอามาต่อยอด
เฮาบ่ได้จบปริญญาโทปริญญาเอกคือเพิ่น
ถูกครับ
เพิ่นก็ไปเรียนกว่าเพิ่นสิได้เรียนมากว่าเพิ่นสิศึกษามาไอ้เฮาแค่ไปหยิบมาส่วนนี่
เรา ครับ
เอามาใส่ให้ใส่สวนเฮ็ดให้มันถือ
ครับ
เฮาพอใจในสิ่งที่เฮาเรียนบัดนี้
ครับ
เห็นว่าเฮาก็เรียนของเฮาเพิ่นก็เรียนของเพิ่น
จบแล้ว ครับ
เฮาก็มายุกประยุกต์ใส่กันเห็นว่า
อืม
ผมถึงย้ำบอกว่าในโลกนี้ผมบอกตรงเลยว่าผมไม่สนับสนุนอะไร ผมสนับสนุนเรื่องพอดออย่างเดียว
อาจารย์ พูดเต็มปากแบบเสียงดังๆเลยนะ
ก็เพราะว่าอะไรมันไม่มีอะไรเกินนี้ในโลกนี้เพราะว่าสิ่งที่ผมทำผมก็ทำเรื่องพอดอผมไม่ได้ไปทำอย่างอื่นผมย้ำเสมอเพราะว่ากรมพัฒนาที่ดินกรมวิชาการเกษตรก็ดีกระทรวงก็ดีที่ให้ผมมาเนี่ยความรู้ต่างๆนานาเนี่ยผมไม่ได้จบเกษตร
ครับ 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 ครับ
แต่ผมทำเกษตรได้หัวขนาดนี้
ครับ
ผมก็ต้องขอมอบเครดิตให้ท่านเพราะท่านเป็นผู้คิดค้นเป็นนักวิชาการที่ทำเรื่องพอดอ1ก็คนหนึ่งพอดอ2ก็คนหนึ่งคนกว่าพวกท่านจะมารวมให้พวกเราได้15พอดอเนี่ย
อืม ครับ โอ้ย
เกษตรกรต้องยึดติดให้แน่นเอาเป็นว่าเป็นฝาแฝดไปให้ได้คันพวกเจ้าอยากประสบผลสำเร็จในการเฮ็ดเกษตร
ครับ อืม ต้องเข้าใจกับมันให้ได้
ต้องเข้าใจกับมันให้ได้บ่ต้องไปทะเลาะกับมันมันสิเป็นหยังกะสร้างมันมันสิกินกันจังไดกะสร้างมันแต่ถ้ามันกินกันแล้วไม่เฮ็ดให้มันหัวใหญ่เฮ็ดให้เขาเฮาได้เต็มไร่เต็มนาเฮ็ดให้บักพร้าวเฮาดกเฮ็ดให้กล้วยเฮาใหญ่
ครับ ครับ ครับ
เฮาพอใจตรงนั้นก็พอ
ครับ
บ่ต้องไปบอกว่าตัวนี้มันอ่อนแอตัวนี้มันแข็งแรงมันกินกันก็มีแต่ตัวมีประโยชน์
ครับ
คุณนมคุณหนึ่งผมถามก่อน
ครับ
คุณหนึ่งกินนมเขาบอกว่านมมีจุลินทรีย์
ครับ
มันไปสั่งหยังเฮาบ่ฮู้
โมโหครับ
แต่ฮู้ว่าเฮากิน
มันแข็งแรงครับ
มึงไปกินไตโคโดมาไปในท้องมึงเอาไตโคโดมามันก็เป็นเชื้อดีอะ
ครับ
ว่าซั่นเฮาสิกินนมไปหยัง
แมนครับ
ในท้องเฮามันบ่แม่นมีแต่จุลินทรีย์ไบแบคแลคโตบาซิลัสมันจักมีอีหยังอยู่นี่กินก้อยเนื้อไปมันมีหยังอีกวะนี่
โอ้ มูลพยานอุ้ยปุ้ยอยู่นั่น
ถ้ามันกินกันในท้องเฮามันบ่ดีมันเฮาก็ตายแล้วล่ะ
ครับ
เฮาอย่าไปคิดถึงตรงนั้นเฮาคิดถึงที่ผลผลิต
ครับ ผลผลิตที่มันออกมาผลประโยชน์ที่เราออกมา
ครูผมเคยพูดเสมอว่า เราทำเกษตร
ครับ
เราไม่ได้ทำเกษตรหาข้อสอบ
ครับ
ก็อย่างที่ผมพูดเสมอว่า เขามีข้อสอบที่ผมพูดให้ฟังง่ายๆว่าการปกครองส่วนภูมิภาคมันคือจังหวัดและอำเภอสมัยก่อนสมัยผมเรียนอยู่เอาผมตอนนี้ผมเรียนปริญญาตรีตอนนั้น
ครับ
ข้อใดเป็นการปกครองส่วนภูมิภาค
ครับ
คู่เขาหาข้อสอบ
ครับ
ข้อ1จังหวัดข้อ 2อำเภอข้อ 3จังหวัดและอำเภอข้อ4ถูกทุกข้อ
ครับ ครับ ครับ
ข้อที่มันถูกต้องก็คือข้อคอควายครับมันต้องมีจังหวัดและอำเภอ
ครับ
อันนี้เขาหาข้อสอบเขาได้เกรดเอ
ครับ
ได้รับประกาศนียบัตร
เป็นกระดาษ
แต่ขันเขาเป็นเกษตรขันเขาเป็นเกษตรกรไปตอบข้อคอควายเกรดเอ
ครับ
เจ้าน่ะติดหนี้ธ.ก.ส.บ่เลิก
อ๋อต้องหาคำตอบ
ที่มันมากกว่าเกรด ตัวหนังสือต้องไปตอบข้ององูถูกทุกข้อข้อ1ก็ถูกข้อ2ก็ถูกข้อ3ก็ถูกข้อ4ถูกทุกข้อซื้อ
ใช่ งองู
M100 ให้150
ก็คือเกินร้อยไปเลย
เพราะว่าเขาอยากได้หยังเขาอยากได้ผลผลิตที่มันเกิน100
อย่างสี่ละเกิน
เขาจังสิหมดหนี้
อันนี้เกินร้อยเกินใจผมเลยเนี่ยนะอาจารย์อย่างสี่แล้ว
ว่าซั่น เขาสิหมดหนี้จังได๋เขาบ่ได้ไปหาข้อสอบ
แมนครับ
ไปหาเฮ็ดข้อสอบแบบเพิ่นว่าเขาได้ข้อสอบแต่เขาบ่หมดหนี้
ครับ
เขาอยากเฮ็ดไงเขาเกษตรเขาอยากหมดหยัง
ครับมันมีอยากมีเงินเข้ากระเป๋ามีเงินเก็บ
อยากหมดหนี้ อยากมีเงินเข้ากระเป๋าอ้าวสมมติว่าเขาทำแบบของเขาทั้งหมดถ้า
ครับ โครงการอาจารย์ว่ายังไงนะครับ
ก็ผมบอกว่า1 ปีปลดหนี้ 2ปีอยู่ดี3ปีมีเงินฝาก
1ปี ครับ ครับ
เฮ็ดจากอีหยังจากพอดอ
เอานะ
เอาพอดอมาทำให้มันทำให้ขบวนการให้มันจบทุกอย่างแล้วเอาพอดอมาทำเกษตร
ครับ
ให้1ปีปลดหนี้2ปีดี3ปีเงินฝาก
ครับ
อันนี้ขอขอบคุณกรมพัฒนาที่ดินเลย
ครับ
ว่าให้พอดอมาสร้างมูลค่า
ครับ
ให้เกษตรกรได้ปลดหนี้กันเห็นไหมเราพอใจไหมผมถาม
ครับ พอใจครับเพราะว่าเกษตรกล้วยๆอยู่พัทยาแล้วมาปลูกไว้สารคามโดนโดนกับมาเถื่อ
คุณหนึ่ง เทื่อหนึ่ง
มาโดน
โดนพอกันเทื่อหนึ่งกันละ
3 เดือนเพาะกันเถื่อนึงนะที่
เทื่อหนึ่ง บัดนี้พ่อบัดนี้10 เดือนบัดนี้กสิมาโต๊กตะลึงงามแท้สวยแท้
ตะลึงอีหลีครับตะลึงคักๆครับผม
เห็นไหม ก็บอกว่าแล้วก็ผมย้ำตลอดว่า
ระบบเทวดาด้วยนะ
อันนี้ระบบเทวดาและเทวดาไม่พอแถมโรคมาด้วย
ครับ เทวดาแถมโลกมาอีก
นะแถมโรคมาด้วย ถ้าแถมโรคมาแล้วมันได้ขนาดนี้
แถมมาโลด
อยาก แถมมาโลด
แถม <laughs> มาโลด
ผมมีพอดอ1ถึงพอดอ15ผมไม่กลัว
ครับ
ผมไม่ได้ขายต้นขายใบผมขายหัว
ครับ
ก็บอกเลยไงว่า ทุกคนในโลกเขามาเมืองไทย
ครับ ครับ
เขายังมาเอาพอดอเราไปทำงาน เราเป็นเกษตรกรเมืองไทยต้องใช้ให้ได้มากกว่าเขาและดีกว่าเขาเพราะเราคือต้นตำรับ
ครับวันนี้อาจารย์
ครับ
พจน์ก็จะได้มาแกะพอดอทั้ง 15
แจก ครับ ครับ
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพี่น้องเกษตรกรได้เอาไปใช้แล้วใช้ง่ายๆแล้วใช้ให้เกิดประโยชน์แบบที่เกษตรกล้วยทำแบบนี้ล่ะ
ครับ ครับ เนี่ย
ทำให้ดู
เป็นใบด่าง กลับมาบ้านเห็นไหมอาจารย์ผมจะกลับสารคาม
ครับ ครับ
ก็ได้ฮอร์โมนมากก็ฉีด
เออ
มึงด่างก็ด่างไปอายะวันนั้นผมถามว่าผมติดมันน้องแจ้นะไม่โทรหาอาจารย์
ครับ
อาจารย์มันหนูเป็นใบด่างนั่งหน้าบูดหน้างออยู่ในโทรศัพท์
ครับแมน
หนูจะถอนทิ้งดีหรือไม่ทันมันไม่ได้ก็บอกว่าเอาก็ถามว่าเราจะขายต้นหรือขายใบหรือขายหัว
อ่า อ่า
ก็บอกว่าไม่มั่นใจว่ามันจะมีหัว
ถ้าถอนทิ้งก็เจ๊งวันนั้นเลยนะ เออใช่ครับ
ก็บอกว่าเราไปปลูกมันเราอยากขายอะไรก็น้องเขาก็บอกว่าขายหัวขายหัวก็ต้องปล่อยไปดิ5
โอ้
เดือน10 เดือนก็ต้องปล่อยไปดิ
ครับ
แล้วเราจะรู้ว่ามันมีหัวหรือไม่มีหัว
อ่า
เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน
ครับ
เห็นไหมมันไม่มีผู้ใดเกินไผดอกเกษตร
ครับ
เห็นว่าอาจารย์บอกแปะแปะแปะเสียอาจารย์ก็บ่ได้เก่งเงินเจ้าดอก
นะ
แม่นบ่ล่ะ
ลูกศิษย์บางคนของอาจารย์เก่งกว่าอาจารย์อีกจ้อง
เพราะว่าคือแต่ละขบวนการผมบอกว่าอยู่ที่เราน่ะเอาอะไรให้เขากิน
ครับ อืม เอาไปใช้ใช่ไหม
เอาไปใช้ถูกที่ถูกวันเวลาไหม
ครับ
เวลาเขาเฮ็ดดินเขาเอาหยังมาใส่ให้ดิน เวลามันเป็นต้นมาเขาเอาหยังมาบำรุงมาขยายมาเพาะเชื้อเพาะพันธุ์ให้เขามันเป็นทั้งต้นไหมเนี่ยมันก็มีใบดีใบไม่ด่างเพราะว่าพอเวลาฝนตกหนักๆปุ๊บนี่พวกนี้มันก็คือว่าเชื้อจุลินทรีย์ของเราอะเนาะที่มันควบคุมโรคใบด่าง
อืม เออ ครับ
อ่ะ บาซิลลัสอะโมลิซิสเนี่ยมันก็จะกินน้ำเยอะเกินไป
บายเสร็จแล้ว อืม
เชื้อที่มันคุมโรคพวกนี้มันก็เขาเรียกอะไรตำปนมีน้ำสดอ่ะ
มันก็บ่แซ่บมันนัว
มันกับความจืดมันลงมันกระจายตัวไปโรคมันก็ออกมาออกฤทธิ์
อ๋อ อ๋อ
พอน้ำมันเริ่มหายจากตัวมันส่งอะไรไปไว้ที่หัว
ครับ
พวกนี้มันได้เกิดความแข็งแรง
ครับ
มันก็หายด่างมาเป็นใบเหยียด
อ่าใบตรง
มันก็สังเคราะห์แสงได้
ครับ
ตอนนี้อย่าลืมว่าในธาตุอาหารของจากจุลินทรีย์อาจารย์ที่มันมีพอดอ
ครับ
บางตัวเนี่ยที่เราเติมธาตุอาหารเข้าไปให้เขาเนี่ยที่ไปเป็นบอกว่าอาจารย์ต้องให้เติมปุ๋ยเคมีเข้าไปเนี่ย
ครับ
บางตัวมันไม่ต้องสังเคราะห์แสง
อ๋อมันใช้ได้เลย
มันฉีดเข้าไปปุ๊บมันดูดเข้าไปปุ๊บมันส่งไปไว้หัวเลย
ครับ
เห็นไหมพวกน้ำตาลทางหลวงอะไรพวกนี้เรา
ครับ
ก็ไปให้พวกเราสรรหามา
อื
เห็นไหม
ม
พอเราได้พวกนี้มา
ครับ
ผมก็เลยย้ำตลอดว่าเกษตรกรไลน์มาโทรมาหาเกษตรกล้วยๆก็ดี
ถ่ายรูปส่งมา
ถ่ายรูปส่งมากลัวกลัวโรคใบด่าง
เอาวันนี้เกษตรกล้วยๆไม่ตอบนะผมก็จะขอคลิปนี้นะครับให้ตอบแทนกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่
<laughs> พี่น้องเลย ว่า
ปลูกมันและได้มันใบด่างเหมือนเกษตรกล้วยๆนะตอนเนี้ย
แล้วใบด่างใช่ไหม แล้วใบด่างมันหัวเท่านี้
อย่างเงี้ย ยอมถอนทิ้งหรือว่ายอมให้หัวมันทุบหัว
หรือว่า หรือให้ใบมันด่างไป
นะครับก็ พิจารณาเอา
พิจารณาเอา
ครับ
คือผมไม่ได้ไปทะเลาะกับใครท่านอยากไถทิ้งท่านมีทุนทำใหม่ท่านก็ทำไป
ครับ ครับ
แต่ถ้าท่านจะลุยท่านต้องลุยให้สุด
สุด ครับ
โดยใช้
พอด
พอดอ
ทั้ง15พอด
ทั้ง15พอดอ
ที่
มันสิกินกันแบบใดมันสิมุนอุ้ยตุยยังได้สร้างหัวมันถ้ามันมาฉีดแล้วมันได้จังซี่ถือว่ายกผลประโยชน์ให้กรมพัฒนาที่ดินครับผมบอกตรงๆเลย
ครับ ลองแล้วลองให้สุด นะ
เราให้สุดดิ
แล้วที่สุดมันจะเป็นอย่างนี้ ท่านจะยอมมันไหมนะครับ
กับท่านจะยอมไม่ยอมเรื่องของท่านละ
เอา
เพราะว่าผมเองไม่ได้เก่งคนที่เก่งคือกรมพัฒนาที่ดิน
<laughs> นั่นละ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเขาให้ความรู้มาแล้วอาจารย์เอามาทำให้ได้แบบนี้
ครับ เพราะว่า
ผมเองไม่ได้มาจบเกษตรผมเองไม่ได้มีความรู้เรื่องการเกษตรแต่ผมกล้าลุยเรื่องเกษตร
ครับเพราะว่าผมมั่นใจแล้วก็เชื่อใจอาจารย์ที่บอกย้ำผมมาเสมอเรื่องใบด่าง
ครับ
แล้วก็ พี่น้อง FC ของเกษตรกล้วยเอาไปปลูกเอาไปใช้แล้วมาเจอใบด่าง
ครับ ครับ ครับ
ผมก็บอกว่าใจเย็นแล้วลองทดลองกับมือเราแบบที่เกษตรกล้วยๆมาขุดของเกษตรกล้วยๆเนี่ย 10 เดือนเนี่ย
ครับ ทำ ครับ อ่า อ่า
ให้พ่อแม่พี่น้องดูแบบเนี้ย
ครับ
เพื่อเป็นคำตอบความจริงเกษตรกล้วยจะเอาไว้12 เดือน
ครับแต่เนื่องจากว่าฝนฟ้าอากาศ
พ่อแม่ ฝนฟ้าอากาศบ้างพี่น้องอยากรู้ว่าที่ใบด่างนั้นมันจะได้อะไร
อากาศไม่ได้ครับ ครับ อ่า อ่า
ก็เลยอาจารย์มาแล้วขุดเลยอาจารย์ขุด
เพราะผมเคยพูดเสมอทุกแปลงมันอาจารย์ทุกแปลงเนี่ยมันบ่มีดอกโลกไปนี่ล่ะ
ไหน
โรคใบงามๆอย่างนี้เนี่ยเอาไงเอาต้นนี้ก็เสียงดังเอาห่างหัวมึง
ลูกใบงาม <laughs>
เอาแปลงมันอาจารย์นี่10 ไร่20 ไร่30 ไร่บ่ว่าสิเป็นแปลงใดก็ตามหาต้นจังซี่บ่มีดอก หาได้แต่หัวจังซี่ ถ้าถามเรื่องหัวน่ะหาให้ได้ แต่หาเรื่องต้นจังซี่มันบ่มีมันมีแต่ต้นจังซี่
อย่างนี้เพียบ
มันบ่เพียบมันเป็นทุกต้น
เออ
<laughs> วันนี้ได้เฉาะกันแน่
<laughs> ครับ
เพราะวันนี้เข้าแปลงใหญ่เลย
วันนี้นะครับอันนี้
ครับ
ด่างพอกระเทินเดี๋ยวด่าง 100% เดี๋ยวเกษตรกล้วยจะตามไปแปลงใหญ่ของอาจารย์
ครับ ครับ ครับว่า30 ไร่40 ไร่ของอาจารย์
ครับ
ถ้าหาต้นพวกนี้เจอต้นหนึ่งอาจารย์สิให้ต้นละพันเกษตรกล้วยๆมือนี่หาให้พ่อ
เอาแล้วเดี๋ยวเราจะไปบุกป่า30 ไร่ของอาจารย์
แต่ขันหาเหมือดแปลงหาเหมือดปลาแล้วบ่มี
ครับ
เจ้าต้องตายข่อยสองเท่า
อ้าวตายแล้ว
อุ้ย บ่เอาแล้ว
ถ้าหาต้นบอกว่าเจอแล้วไว้ต้นไม่เป็นใบด่างได้ไปให้ต้นละพัน
ครับ
แต่ขันหาทั้งแปลงแล้วบ่มีต้นจังซี่ปุ๊บนี่เจ้าเตรียมใจข่อย
เอาตายแล้ว
เพราะว่าข่อยเป็นคนตรวจมาแล้วว่าบ่มีต้นใดบ่เป็นใบด่าง
ใครจะไปตรวจกับเกษตรกล้วยๆครับเพราะว่าอย่าเป็นหุ้นส่วนหารกับเกษตรกล้วย <laughs> ไม่ว่าใจคอว่าใครดีแล้วจ้ะครับ
เอ้าก็บอกแล้วไงว่า อาจารย์ก็ทำงานตรงนี้มาก็หลายปีอาจารย์เคยย้ำตลอดว่าโรคใบด่าง
ครับ
เราหนีจากเขาไม่ได้
ครับ
ทำยังไงจะเอาเขามาเป็นเพื่อนในการปฏิบัติงานของเรามาเป็นหมู่เป็นพวกเป็นพี่เป็นน้องเป็นส่วนร่วมในการทำเกษตร
ครับ ครับ อ่า
เราก็ต้องบอกว่า เราก็ไปศึกษาผมอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์บ่ได้ไปศึกษาไสดอก
ครับ
อาจารย์บ่แม่นเรียนจบปริญญาเอก
ครับ
เกษตรอาจารย์ก็ศึกษาจากกรมพัฒนาที่ดินจากกระทรวงเกษตรนั่นแหละครับว่าข้อมูลที่เพิ่งเปิดไว้ในเว็บไซต์มันมีอีหยัง
ครับ อืม
อีหยังมันเป็นตัวไปสอดไปแทรกอยู่ในพืชเฮา
ครับ
เฮาป่วยเฮาก็หายากิน
ครับ
ของเฮาป่วยเฮาก็ต้องเติมยา
ครับ
เห็นบ่
ครับ
ยาหมอก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
ยาอินทรีย์ก็ส่วนหนึ่งยาชีวภาพยังก็ส่วนหนึ่งเห็นบ่เป็นไข้ตอนแรกก็ไปหาหมอเขาให้พารามากินแก้ปวดหัว
ครับ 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 ครับ
พอตอนหลังมายาแก้ปวดมันมีหยังแน่ล่ะหาพวกไอ้หยังไอ้
ครับ
หยังไอ้ฟ้าทลายโจรนั่นพวกนี้มากินเฮาก็ลดของลดไข้
ยาต้มยาหม้อไป
บางทีเฮาก็ประสานกลมเกลียว
ครับ
อาจารย์ก็ย้ำเสมอว่าทำไมเวลาทำเกษตร
ครับ
ถึงไม่ให้ทิ้งสิ่งที่มีอยู่ในโลก ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงสารเคมีทุกอย่างอาจารย์บ่ให้ทิ้ง
อืม ครับ
มันมีความต้องใส่ก็ต้องใส่
ประโยชน์ในแต่ละอย่างเขามี
มันมีเฮาใส่สมมติว่าเฮาฉีดหญ้าหญ้ามันตาย
ครับ
ฤทธิ์ของยาฆ่าหญ้าเนี่ยมันบ่ได้อยู่คงทน
ครับ
ถาวรเป็นพันๆปีดอกหญ้ามันตายปุ๊บฤทธิ์มันก็หายไปซุมื้อ
ครับ
มื้อสิมันฉีดหญ้าตายพอฤทธิ์มันจะ100%
ครับ
มันผ่านไป5มื้อ10มื้อ20มื้อฤทธิ์มันก็เหลือ10เท่าไหร่90 80 60จนเหลืออยู่ประมาณจัก10 20จุลินทรีย์ในดินมันมีเพียงพอ
ครับ
เดี๋ยวมันก็มายองเอาคืน
ครับ
ย่อยสลายหญ้าที่เน่าๆตายๆกลายเป็นปุ๋ยได้ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมโดยบ่ต้องไปซื้อไปหา
อืม อืม ครับ
ได้มาจากไหนพอดอ
ด 15 พอดอ
ตัว เห็นไหมมาจากตรงนั้นที่เดียวแต่ต้องศึกษาให้เข้าใจแต่ละตัวมันก็คือเชื้อรามันก็คือเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรีย
โอ้ ครับ ครับ
ซึ่งหน่วยงานข้าราชการเนี่ยเขาเอาไปแกะออกแล้วว่าตัวนี้มึงบ่ดีเขาเคลียร์ทิ้งหมดแล้วตัวนี้บ่ดีเขาเคลียร์ทิ้งหมดแล้วเขาเอาตัวดีมาให้เฮา
อืม
มันดีสิตายตัวบ่ต้องไปสรรไปหา
ครับ คัดเลือกมาแล้ว ครับเขา
เพียงแต่ว่าเฮามาใส่มันเกิดประโยชน์ว่ามันใส่ประโยชน์อีหยังจังพ่อดอ6พ่อดอ7มันใส่ประโยชน์อีหยังไอ้ตัวสุดท้ายพ่อดอ15จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันใส่ประโยชน์อีหยังเฮาก็ไปดูว่ามันใส่ประโยชน์อีหยัง
ครับ ครับ
เฮาก็บ่ฮู้
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่แม่นจุลินทรีย์บ่ฮู้ปุ๊บก็มุนอุ้ยปุ้ยอยู่ในถังเดียวกันโลด
แม่น เห็นผลผลิตเป็นเกณฑ์เป็นดี ซ้ำนั่นละ
เอาซ้ำนั่นพ่อ
<laughs> เออเนี่ยเข้าใจง่ายๆพ่อแม่เอ้ย
บ่ต้องไปบอกว่าแยกตัวนั้นบ่ต้องไปแยกตัวนี้ดอกแต่ว่ายามหมักกับหมักคนละส่วนก่อน
ครับ
พอมันได้สุอย่างมันแล้วปุ๊บเอา มันสิมาฉีดพ่อดอ1มื้อนี่ฉีดพ่อดอ2มื้อนี่15มื้อได้15พ่อดอโอ้ยผู้ใดมันสิมามัน
แม่น
ว่าแม่นว่า
ครับผม
มันต้องทำให้เราเองเราก็ต้องปฏิบัติของเราว่าทำใจตายให้มันง่ายที่สุด ที่มันแข็งแรงถ้ามันไม่แข็งแรงเราจะทำยังไงให้มันแข็งแรง
ครับ
ผมก็บอกเสมอถ้าอยากให้มันแข็งแรงดีกองขี้งัวขี้ควายโยนใส่เข้าไป ทั้ง 15พ่อดอเดี๋ยวมันแข็งแรงเองมันล่ะ
อืม ครับ
พอมันไปย่อยสลายพวกนั้นมันกล้ากินกันหมดดอกนะ
ครับ
ตัวหนึ่งมันมีอยู่สมมติว่า1 ล้านตัว
ครับ
อีกตัวหนึ่งมันมีแค่50ตัว
ครับ
โอ้ยตั้งแต่ตัวมันเองมันยังเอาตัวบรอด
อืมครับ
มึงไปเจอล้านตัวมึงแล่นหนีท่านออกจากตลาดก็บุญหัวมึงแล้ว
โดนลุมสกรรมแน่นอนครับผม
นั่นแหละแต่ว่าละมันกินกันแล้วมันสิไปอยู่หม่องใดสร้างมันเฮาบ่ได้เป็นจุลินทรีย์
ครับ
เฮามาดูเอาตรงนี้พอนี่
อันนี้เป็นบทสรุปอย่างเงี้ย
เป็นบทสรุปเอาโอ้ใส่ไปแล้วมันดีจังซี่กะโอ้ยเพิ่นสิว่าจังไดก็สร้างเพิ่นทอ
ครับ พ่อแม่พี่น้องเลยครับ มันยากที่จะทำ ไหนไหนอาจารย์ทำมาแล้วเรื่องยากๆมาเป็นเรื่องง่ายแล้ว
ครับ ครับ
เรามีหน้าที่ขยันเอาไปฉีดในพื้นที่ในแปลงเราเท่านั้นเองมันก็จะได้ผลผลิตมา
ครับ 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 ครับก็คือว่าเรื่องบางเรื่องอาจารย์ก็จะเคยย้ำเสมอ
ตอบโจทย์ ครับ
พืชมันกินอาหารทางดิน
ครับ
เป็นหลัก
ครับ
นะคือเฮากินข้าวทั้งปาก มื้อดีมื้อดีเฮาบ่ได้ป่วยแต่เอาสายน้ำเกลืออาหารใส่ หลอดเกลือแล้วมาฉีดใส่เส้นเลือดมันดีบ่มันก็บ่ดี
ครับ
อาจารย์ถึงบอกว่าเรื่องดินต้องมาอันดับหนึ่ง
ครับ
ทำดินนี่ให้มันดีพระแม่ธรณีหายป่วยมีจุลินทรีย์เต็มดินมันก็กินปุ๋ยไปให้เฮาเห็นบ่ล่ะอ้าวดินอันนี้คือดินอะไรทรายล้วน
ครับ เป็นผง
ๆ
ละเอียด
มันสิมีธาตุอาหาร
เป็นจังไดตลาด
โอ
มันเกษตรกล้วย
สุดยอดเลย นี่แหละ
ๆเออ
เขาทำอ่ะ นี่ผลงานของเขา
อันนี้มันหักไปหัวนั่นน่ะนะหัวน้อยๆทำขาเนี่ย เออ
ดูสิพี่น้อง เขาทำได้แล้วเขาทำเองด้วย ดูสิ
ไอ้หัก
มีด้วย
เออ ปาด
ดูด้วยสิครับ
ตลาดมาสังเกตการณ์บ่อย
นี่แหละ เออ
ๆนัดอยู่ห่างๆเนาะ
เออ
ถ้าตลาดเฝ้าอยู่นี่ ผมว่าทำได้ใหญ่กว่านี้2 เท่าเด้
โอ้โอเค นี่ไง ที่เขาตัดดูอ่ะ
เออเนี่ย
ดูสิ
นี่ตัดดู
ถ้าคุณอยากได้พันธุ์นะครับเชิญที่คุณหนึ่งนะครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมจะแบ่งให้
เออสุดยอดเลย
เอาไหม <laughs> เอาแบ่งให้
ทำจริงแล้วคุณทำได้ เก่งมาก
ให้ตลาดไปเลย สุดยอด
ครับผม โอ้อะไรวะ